สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันดานะคะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆไปรู้จักวิธีการทำขนมลูกชุบ โดยลูกชุบนั้นจะมีวิธีการทำวัตถุดิบและอุปกรณ์อย่างไรบ้าง เชิญเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะคะ ขนมลูกชุบ ขนมไทยที่ทำด้วยถั่วเขียวบดละเอียด โดยนำมากวนและปั้นเป็นรูปผลไม้ต่างๆ แท้จริงแล้วได้รับอิทธิพลมาจากขนมโปรตุเกส ซึ่งทำมาจากเม็ดอัลมอนด์บด ผู้ที่นำมาเผยแผ่ในไทยคือท้าวทองกีบม้าที่เรารู้จักค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวภัทรดาตลาดแก้วนะคะหรือเรียกว่าเพลงก็ได้ค่ะ
ค่ะ คุณพี่เพลงได้สูตรขนมลูกชุบมาจากไหนล่ะคะ
ก็ได้มาจากคุณแม่ค่ะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ได้สูตรมาจากคุณยายอีกทีนึงค่ะเอ่อคุณยายนะคะอยู่ที่ชุมพวงค่ะ
อืม วันนี้หนูจะได้เรียนรู้วิธีการทำลูกชุบจากคุณพี่ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
งั้นเราไปเริ่มทำขนมลูกชุบกันเลยค่ะ
ในขั้นตอนแรกเราจะนำถั่วมาแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย สาม ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนำถั่วที่แช่ไว้มาล้างน้ำประมาณ สอง ครั้งหรือจนกว่าน้ำจะใส แล้วจึงนำถั่วที่ได้ลงมาใส่หม้อค่ะ จากนั้นเติมน้ำเข้าไปจำนวน หนึ่งจุดห้า ลิตร เพื่อที่จะได้นำไปต้ม หรือสามารถนำไปนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ ทริคนะคะ เราสามารถใส่ใบเตยขณะต้มได้ เพื่อทำให้ถั่วของเรานั้นมีกลิ่นหอมค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดให้เราคนถั่วเรื่อยๆ เพื่อกันถั่วที่ก้นหม้อนั้นไหม้นะคะ เมื่อถั่วเริ่มสุกแล้ว เราจะนำถั่วที่ได้มาใส่กระชอน หรือภาชนะที่มีรูเพื่อให้สะเด็ดน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อได้ถั่วที่สะเด็ดน้ำแล้ว เราจะนำถั่วที่ได้ลงมาปั่นกันนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการตำเหมือนสมัยก่อนก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการกวนถั่วนะคะ โดยใส่น้ำกะทิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเทถั่วที่เราได้ทำการปั่นไว้เมื่อสักครู่ลงไปกันเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เราจึงได้ทำการเติมน้ำตาลลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เติมเกลือสักนิดเพื่อตัดความเลี่ยนของขนมค่ะ ทำการกวนไปเรื่อยๆจนได้ถั่วที่เนื้อเนียนและจับกันดี จากนั้นเราจึงจะเติมแป้งมันลงไปค่ะ ให้ทำการนวดถั่วและแป้งเข้าด้วยกัน เมื่อถั่วเป็นลักษณะนี้แล้วจึงจะสามารถนำไปปั้นได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถปั้นรูปได้ตามจินตนาการเลยนะคะ และนี่คือสีที่เราจะใช้ในการระบายวันนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการลงสี เพื่อนๆสามารถลงสีได้ตามจินตนาการของทุกคนได้เลยนะคะ และขั้นตอนนี้เราจะนำผงวุ้นลงไปละลายประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะ นี่คือผลงานที่เราได้ทำการชุบวุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาสวยและน่ารับประทานอย่างนี้เลยค่ะ ขนมลูกชุบประกอบไปด้วยถั่วเขียวเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถั่วเขียวมีโปรตีนสูงและอุดมไปด้วยวิตามินซีที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวหนังค่ะ